โอ้ นี่รอนานแล้วนะเนี่ยมันไม่มาอีกอะ โทรศัพท์ก็สั่นแรงแล้วกัน ว่าไงคะพี่ถึงหรือยังอะ ให้หนูรถไปเอง คือพี่คะคือถ้าพี่ไม่มารับหนูอะไม่มีใครไปส่งหนูนะคะ
ให้ผมไปส่งไหมครับ
พี่วี
รถจอดอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมขับรถให้
ตรงนั้นนะคะ ค่ะ
ไปกันเถอะครับ เดี๋ยวสายนะฮะ ไปสิครับ
ค่ะ ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้ว ทันค่ะไม่มีปัญหาค่ะพี่ ได้ค่ะ ทำไมไม่ไปต่ออะคะ
สงสัยรถจะยางแตกอะครับ
แล้วยังไงดีคะยังไงดี เอ่อ
เอางี้เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนดีกว่า
ต้อง ค่ะ สรุปรถเป็นไรอะคะ
รถยางแตกครับ
รถยางแตก
ใช่
ทำไงดีหนูรีบมากด้วยอะเดี๋ยวหนูฝากรถพี่ไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวหนูขอไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะฝากดูหน่อยขอบคุณค่ะ
ครับ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
รถผมยางแตกมาครับ
อีกคันแล้วเหรอครับเนี่ย
คุณพอจะรู้จักร้านปะยางแถวนี้ไหมฮะ
ถ้าร้านปะยางนะครับ ตรงไปทางนี้เลยครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือสามารถเรียกช่างได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม จากเหตุการณ์ที่ถนนทรุดและยุบตัวลงจากการก่อสร้างสาธารณูปโภคอยู่หลายครั้งในช่วงนี้ ส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนให้กับการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมากครับ
จากเหตุการณ์ถนนทรุดยุบตัวจากการก่อสร้างส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตของประชาชน จึงทำให้สภากรุงเทพมหานคร และฝ่ายบริหารของกรุงเทพมหานคร ได้กำหนดมาตรการควบคุม ดูแลพื้นที่ที่ว่าการดำเนินการก่อสร้างของหน่วยงานต่างๆ ที่ต้องดำเนินการในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะต้องมีการขออนุญาตใช้พื้นที่จากกทม ซึ่งทางสภากรุงเทพมหานครได้มีการให้ความร่วมมือในการดำเนินการ และติดตามการทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งติดตามความเดือดร้อนต่อประชาชนอีกด้วย ซึ่งหากพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง หรือหน่วยงานที่ขออนุญาตก่อสร้างไม่ดูแลเท่าที่ควร กทม.ก็จะไม่ออกใบอนุญาตการก่อสร้างให้จนกว่าจะแก้ไขให้รอบคอบเป็นต้น
การทรุดตัวของถนน สายต่างๆนะฮะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สาเหตุเนื่องจากว่าการใช้ผิวจราจรเนี่ย นานและไม่มีการซ่อมบำรุง มีหน่วยงานภายนอกนะฮะที่มาขอใช้พื้นที่ในการก่อสร้าง เช่นรถไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่ คณะกรรมการสภากรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะคณะกรรมการการโยธาและผังเมืองเนี่ยเราก็ได้มีการเชิญหน่วยงานนะครับ เพื่อจะมาติดตามเร่งรัดการดำเนินการซ่อมบำรุง เพื่อให้ผิวจราจรนั้นได้เรียบนะฮะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร
รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ